ว้าว มาแล้วเพลงที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือเพลงนี่คือแผ่นดินไทยเวอร์ชันกัมพูชา เพลงที่เฮ็ดให้ฮู้ว่าคนไทยฮักชาติขนาดใด สบายดีกับสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาว สำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยละเนาะ และ เอฟ ซี เดพากันรับชมอยู่ไส อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ใกล้อยู่ไกลคอมเมนต์บอกสาวสีแหน่เด้อ มาพบมาพ้อกันในมื้อนี้สาวสีก็มีเรื่องราวและก็ข่าวคราวจะมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันอีกแล้ว มีหรือบ่มีหรือบ่คนที่ว่าอยากฟังข่าวนี้ นั่นก็คือข่าวของเพลงนี่คือแผ่นดินไทยเวอร์ชั่นกัมพูชานั่นเองเนาะพี่น้อง ซึ่งที่ผ่านมาเนาะสาวสีก็ได้เฮ็ดคลิป reaction คลิปเพลง นี่คือแผ่นดินไทยเวอร์ชันภาษาลาวไปแล้วก็ได้มีคนไทยหลายๆคนเพิ่นก็มาคอมเมนต์บอกว่า อยากฟังนี่คือแผ่นดินไทยเวอร์ชันเขมรอยากฟังนี่คือแผ่นดินไทยเวอร์ชันกัมพูชาเขมรกัมพูชาเขมรกัมพูชาอีหยังก็บ่ฮู้มื้อนี้สาวสีก็เลยว่ามาสิมาจัดให้ตามคำขอเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้นเนาะก็คือเก่าคือเดิม ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของสาวสีแหน่เด้อเอาล่ะเนาะทุกคนเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเพลงนี่คือแผ่นดินไทยเวอร์ชันกัมพูชาไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปกันเลย อืม บี เอส ที อ่ะอ่านบ่ทัน เดี๋ยวมาลุ้นมาฟังไปพร้อมๆกันเนาะว่าจะเป็นแบบใด ฟังบ่รู้เรื่องดอกพี่น้องแต่ว่าเดาๆเอา เพราะว่าเราเคยฟังเพลงของประเทศไทยไป กับเพลงของเวอร์ชันภาษาลาวไป เดี๋ยวมาลุ้นภาษากัมพูชากันว่าจะเป็นแบบใด เริ่ม
ព្រំដែនត្រីបានគូដោយជាងហ្វុនជីខៃមិនយិនរបស់យិងមែលកែលំពេងនឹងដែនរបស់ជាបាបុលយើងមកប
คือลำนี่แหละเนาะพี่น้อง
ដៅមកបៃទំចាក់សេត្រីយឿនជាចិនជាបដលៃមិនពងនេះអយណាណាមកជន់នៃអឡាយក្របអញគឺជាជីវិតប្រលឹងបាលេសបយើងគឺជាអន្តសបាខាងសូនក្រំហាខ្លោបាយងត្រីតឆរស្រែកចាញ់ជាដៃខ្លៃគ ជាមរចកែមិនអាចកាត់ថ្លៃបានណាស្រាមស៊ូតំបាគិរមកយើង
ສຽງດົນຕີກໍມ່ວນຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈພາສາ ມັນກໍເລີຍຢາກ
នឹងក្រាឈរទួស៊ូនកោស្លាពុនណាមបៃរចសាវមយឋានដីមកជួននឹងក្រកូនក្រុមពីដងកឡានសលេងក៏ហំកាពីត្រីយងឆាយ៉ាជុកតស្លាតបៃតយនណាយនឹងចាក់ទីញ៉ៃតមេព្រឹកតដៃមួយចូលវាទៅនុតចាប់យើមិនប្រយ័ត្នសឺព្រាហូបទៅပြលេចយ៉ាក្រអង្គប្រជាជីវិតអូលងនីបាតារសាលងយ៉ាងលខីលេបន្តាសាដៃកយសក្រំហផដៃយទៅកៃចរស្លែកចេញនេះជាបៃខៃមានជាណរិកងតាយណាកាន់ខ្លៃមកតាមស្កានស៊ូមកដល់គិនមកយក ខ្ញុំនឹងខើពេកពេកតែកុំមកខខ្ញុំបាត់បីមិនបារម្ភឯងរកខព្រមទៅសៀអូតតែគឺជាការសញ្ញាយ៉ារំតែកសងសវយខាសញ៉ាំយ៉ាពេលមិនមកតតពីគិខៃឡៃចិនរបស់យ៉ា ได้ดีมีวันตอฟแม่เนลาจอตรปามมึงที่คอนไอบีเจลชีพจางเจนสายลอยชตันไม่เชียร์ตั้งแต่ไทยไม่เชียร์บอลโตแต่ละนอกกันใครบ้านตอบกันชูเกิดปะเปียมาโปยังมังชอไกหัดติกำยังหอบออีเชียงนายไปวันโตหรือไปว่าก็พอเปสี
โอ้ ว้าว สุดยอดหลายเนาะพี่น้อง อันที่จริงเนาะเพลงนี้เพิ่นมีความหมายดีอยู่แล้ว เพลงที่ว่าเป็นเพลงที่ว่าทรงพลังอยู่แล้วเนาะ เอาไปใช้กับเวอร์ชั่นของภาษาใดก็ทรงพลังอยู่คือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะเราจะพาทุกคนไปส่องความคิดเห็นของคนไทยกันเนาะว่าจะเป็นแนวใดหลังจากที่ว่าได้ฟังเพลงนี่คือแผ่นดินไทยเวอร์ชั่นกัมพูชาไปแล้วเนาะพี่น้อง เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเพิ่นบอกว่าเก่งมากเลยครับที่ทำดนตรีให้ภาษาฟังดูดีได้ขนาดนี้น่านับถือว่า เมนบอกหวานเจี๊ยบเดี๋ยวเมนก็เคลมเพลงนี้ทั้งเพลงเลยเอาไปเปิดตามชายแดนฮ่าฮ่าฮ่ามันประท้วงร้องไห้ เอาเปิดให้มันเลยจะได้ร้องไห้หนักกว่าเดิมเพิ่นว่าเพลงภาษากัมพูชาเป็นภาษาที่น่ารำ แต่พอมาใช้กับเพลงแผ่นดินไทยก็พอฟังได้ขึ้นมาหน่อยว่าซั่นพี่น้อง ภาษาเขมรเป็นภาษาที่ร้องเพลงแล้วไม่มีความไพเราะที่สุดในโลกเพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าไม่มีคำบรรยายคือมันสุดยอดมากเอาไปเปิดใกล้ๆรั้วบ้านหนองจานหน่อยค่ะ บางคนก็บอกว่ารอฟังเวอร์ชั่นเขมรรออยู่มาสักทีนะรู้ว่าเขมรจะเคลมอีกไหมว่าซั่น บางคนก็บอกว่าสะใจเวอร์ชันนี้มากเปิดทุกชายแดนรับรองเหม็นยับ ลืมลบว่าซั่นพี่น้อง และคอมเมนต์ถัดมาเพิ่นก็บอกว่าสุดยอดมากค่ะเมนได้ยินเพลงนี้เมื่อไหร่มันจะได้เข้าใจความหมายของเพลงบางคนก็บอกว่าฟังทุกเวอร์ชันก็เพราะมากค่ะแต่ทำไมเวอร์ชันนี้ไม่ค่อยเพราะเลยหรือว่าเรามีอคติฮ่าฮ่าเพิ่นว่า <laughs> บางคนก็บอกว่า ฟังแล้วสำเนียกบ้างไหม โคตรสะใจเลยว่าซั่น I love Thailand โอ้โห และคอมเมนต์ถัดมาเพิ่นก็บอกว่าเก่งมากค่ะที่เอาภาษาที่ ทำเป็นเพลงฟังได้ฟังเนื้อร้องไม่ออกแต่ดนตรีทำนองส่งเพลงมากอดทนฟังจนถึงท้ายเพลง ยังไงก็ภาษาเผ่านี้มันปวดแก้วหูอยู่ดียังไงก็ขอบคุณให้กำลังใจคนทำเพลงนะคะภาษาลาวเพราะมากค่ะอุ้ยมีชมภาษาลาวอีก และคอมเมนต์ถัดมาเพิ่นก็บอกว่าเก่งนะทำภาษาที่เคยระคายหูจนทำให้ฟังได้ดีขนาดนี้โอ้พอแล้วเนาะพี่น้องอ่านคอมเมนต์นี้น่าจะพอแล้วเพราะว่า คอมเมนต์นี่หลายอีหลีแล้วก็คอมเมนต์ส่วนหลายจะออกไปทำนองนี้เบิดเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าเป็นบทเพลงที่ว่าม่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะพี่น้องมีความหมายดีฟังแล้วก็รู้สึกว่าฮักชาติฮักบ้านเกิดเมืองนอนขึ้นมาทันทีและนี่เนาะก็เป็นเวอร์ชันกัมพูชาที่ว่าทุกคนรอคอยมาเฮิงนานแสนนานนั่นเองเนาะพี่น้องเป็นแนวใดกันแน่หลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวซีในเด้อเอาละเนาะทุกคนและนี่เนาะก็เป็นคลิปวิดีโอที่ว่าสาวซีเอามาฝากมาต้อนกันในมื้อนี้นั่นเองเนาะถ้าหากว่าแม่นไผที่มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวซีในเด้อ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆๆเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของพวกเราไปนำสำหรับคลิปในมื้อนี้สาวสีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ไว้พบกันในคลิปต่อไปไปก่อนเด้อบ๊ายบาย ขอขอบใจ